พ่อ อย่า พ่อ
เผาไม่ให้หมด
พ่อ พ่อทำหนูทำไม พ่อ
เป็นผู้ชายเขาไม่ใส่กระโปรงกัน
แต่หนูไม่ใช่ผู้ชายไงพ่อ
พี่แป๊ะพอได้แล้ว
เพราะเธอนั่นแหละให้ท้ายลูก เอาทรงนี้เลยพลทหารโอ๊ต ครับผม
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ตัด
มานี่ เป็นผู้ชายต้องผมสั้น
ไม่เอาหนูไม่ตัดแม่ช่วยด้วยแม่แม่
ตีห้าครึ่ง พลทหารต้องไม่ขี้เกียจ ลุกขึ้นรายงานตัว
แม่หญิงอายรายงานตัวค่ะ
ไม่ใช่เด็กหญิง พลทหาร รายงานตัวใหม่
พลทหารไอ รายงานตัวครับ
ดีมาก ปฏิบัติหน้าที่
รับทราบครับ
พลทหารไอพลทหารโอ๊ตวิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งปฏิบัติ
ครับผม
ครับผม ดีมากพลทหารโอ๊ต พลทหารไอ แข็งแรงหน่อยหลังตรง ศัตรูอยู่ข้างหน้าเคลื่อนตัวจู่โจม ให้ไวศัตรูไม่มีอยู่รอหรอกนะ ขว้างระเบิด
ไอ้นี่ก็บ้า ลูกตัวแค่นั้นมันจะให้ไปรบกับใครวะ เวรกรรมของเองจริงไอ้ไอเอ้ย สวยไหมลูก
ไอ้ของไร้สาระพวกนี้มันคืออะไร
พ่อ ทำไมวันนี้พ่อกลับมาไวจัง แม่ เราจะยังไงกันดีอ่ะ
พี่แป๊ดคือว่าของพวกเนี้ย ฉันซื้อให้ลูกวันเกิดอะ
สสวยไหมคะพ่อ พ่อ พ่อจะเอาของหนูไปไหนอะพ่อ
พี่แป๊ะพี่แป๊ะ รีบรีบ
พ่ออย่า
ไอ
พ่ออย่าทำของหนูนะพ่อแม่ของหนู
ไอ
พ่อ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันอยากได้ลูกผู้ชายไม่ใช่ลูกผู้หญิง
พี่แปะ พี่ทำเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไอ ไอฟังแม่นะ
พ่อเขาไม่รักหนู พ่อเขาเกลียดหนู
ไม่ใช่ลูก พ่อเขาไม่ได้เกลียดหนู พ่อเขาแค่ดื้อ เดี๋ยวแม่เนี่ย จะสอนวินัยให้พ่อเขาบ้าง ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องร้องไห้
โอ้ไอ้ไอ้ลูกจ่านี่มันแข็งแรงจริงนะ วิดพื้นอย่างกับปั๊มปั๊บปั๊บปั๊บเงี้ย
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วลูกข้ามันก็ต้องเหมือนข้าสิวะมันต้องมีวินัย
ฮ่ามา
วันนี้ฉันเห็นพี่พูดถึงเรื่องวินัยทั้งวันเลย จ่าแป๊ะ เขาสอนเธอว่ายังไงนะ วินัย คือการปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่มีข้อแม้ ใช่ไหม
ครับ
ดี งั้นวันนี้ เมียขอสั่งจ่าแป๊ะผู้เป็นผัว ให้ทำตามคำสั่งโดยไม่มีข้อแม้ พี่กล้าไหมล่ะ
นี่ทำอะไร